ไม่แน่ใจว่าใช่กระเทียมหรือเปล่าคะพี่น้องคะ ผู้รู้ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้แม่ส้มดูให้แม่ส้มรู้ด้วยนะคะถ้าใช่เดี๋ยวแม่ส้มรู้แหล่งแล้ว ปีหน้าฟ้าใหม่ก็จะมาเก็บใช่ไหมคะนู่นไปถึงนู่นเลยค่ะพี่น้องค่ะดกเชียวค่ะแต่แม่ส้มไม่แน่ใจว่า ใช่หรือเปล่าคะพี่น้องค่ะ
Should be paying for the area and what have you around here as well, you know.
อ้าว เข้าป่าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับส้มสมศรีค่ะ วันนี้พาเด็กๆกับพ่อใหญ่ออกมาเดินออกกำลังกายค่ะ
Wait, wait, I want to try spin it.
เด็กๆก็เล่นฟุตบอลไปสนุกสนานระหว่างเดินค่ะ
He can spin the basketball on his mind. You can do it for about 10 seconds. You know, Coach John Reed.
เราเข้าป่ากันอีกแล้วค่ะพี่น้องตามไปเลยค่ะตามไปเลยค่ะ
I've got about like 10 coaches. Can you spin a rugby ball on your finger like mad? Yeah, like for 10 seconds. But a roller. But a rugby ball. Kick a rugby ball like higher than this tree. I thought my coach can do
พุ่นเดพุ่น เด
higher than
เอ๋
that house. Twice the size of that house.
พี่ชายบอ กว่า ฉันเตะฟุตบอลสูงกว่าต้นไม้นี้อีก คุยให้น้องฟังนะคะพี่ชายคุยให้น้องฟังค่ะขี้โม้ค่ะพี่ชายขี้โม้ให้น้องสาวฟังนะคะน้องสาวก็เชื่อนะคะ ว่าพี่ชายเตะฟุตบอลได้สูงกว่าต้นไม้ต้นนี้อีกนะคะพี่ชายก็โม้ไม่เบาเลยค่ะ
Basketball. On the floor. You go to film my game. Actually, you're not down there. Because three. Huh? What is this?
เข้าป่ากันไปแล้วค่ะพี่กับน้อง วิ่งเข้าป่าอีกแล้วค่ะ สนุกเขาเลยค่ะ เราเปลี่ยนทิศทางเดินค่ะ เราไม่เคยเดิน ลงมาทางนี้สักทีเลยนะคะพี่น้องเพราะว่า แต่ก่อนเฉอะแฉะค่ะ แต่คราวนี้พ่อใหญ่อยากลองพามาเดิน ลงมาดูว่าจะเป็นอะไร อู้ อู้ อู้มาเจออะไรเอ่ยอันนี้เขาเรียกว่า กระเทียมหรือเปล่าคะพี่น้องคะ ใช่ไหมคะใช่กระเทียมป่าไหมคะ แม่ส้มไม่รู้นะคะว่าใช่ต้นกระเทียมหรือเปล่าคะ ขอถามเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะเป็นดอกสีขาวๆแบบนี้ นู่นไปถึงนู่นเลยค่ะใช่ไหมคะ ใช่ป่ากระเทียมไหมคะนี่ว้าวถ้าใช่เดี๋ยวแม่ส้มรู้แล้วจะมาเก็บนะคะใช่ไหมคะใช่กระเทียมหรือเปล่าคะ เพราะแม่ส้มก็ ไม่ค่อยช่ำชองเรื่องนี้นะคะพี่น้องค่ะ ใช่ป่ากระเทียมไหมคะ มีเยอะเชียวค่ะแต่ว่าแม่ส้มไม่แน่ใจว่าใช่กระเทียมหรือเปล่าคะพี่น้องค่ะ ผู้รู้ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้แม่ส้มดูให้แม่ส้มรู้ด้วยนะคะถ้าใช่เดี๋ยวแม่ส้มรู้แหล่งแล้ว ปีหน้าฟ้าใหม่ก็จะมาเก็บใช่ไหมคะนู่นไปถึงนู่นเลยค่ะพี่น้องค่ะดกเชียวค่ะแต่แม่ส้มไม่แน่ใจว่า ใช่หรือเปล่าคะพี่น้องค่ะ
Anyway, I'm in like dead ground and stop.
ธรรมชาติมากๆค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะอยู่กับส้มสมศรีค่ะ วันนี้พาพ่อใหญ่กับเด็กๆมาเข้าป่าอีกแล้วค่ะ ลูกสาวบอกว่าฉันอยากไป มุด ฉันอยากไปมุดอุโมงค์พี่น้องดูสิคะอุโมงค์ ใครจะกล้าเข้าไป แม่สมศรีก็ไม่กล้าเข้าไปนะคะพี่น้องค่ะ เอาอีกแล้วฟุตบอลตกน้ำอีกแล้ว ก็บอกว่าให้ระวังนะคะบอกว่าให้ระวัง แต่ก็ไม่ฟังนะคะ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะคะว่าจะได้หรือเปล่าคนจะตกน้ำไปกับฟุตบอลหรือเปล่าเอ่ยเอา บอกว่าระวังนะฟุตบอลจะตกน้ำนายก็ไม่เชื่อนะคะพี่น้อง เอาได้อยู่ค่ะ ดีนะคะคนไม่ตกน้ำไปกับฟุตบอลด้วย จะไม่ให้ขึ้นรถกลับบ้านเลยค่ะ บอกแล้วมันบอกว่าให้ระวังบอกฟังมันบอกขึ้นไปคุณ ขึ้นไป ไปหาได้ดิ
Hey.
แดดออกมาแล้วค่ะ แดดออกแล้วใช่ไหมคะ สนุกไหมคะแดดออกแล้ว สนุกไหม สนุกค่ะ Are you enjoy เนี่ยอีเซสนุกค่ะ you สวัสดีหรือยังหนูยังไม่ได้สวัสดีเลย
Did
Say สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยๆ
สวัสดีค่ะ
ไปค่ะ พี่กับน้องค่ะเพราะอินเดเบนถือไว้ไปคุณแลนไปทางคุณ
I'll keep it in my pocket.
เย่เย่
Yeah.
ฟุตบอลตกน้ำนายมาขอเทชชู่แม่
Only
เช็ดฟุตบอลค่ะ ไป go เร็วๆ Daddy แลนไปแล้ว อู้อีกฝั่งหนึ่งซาร่าค่ะ มาเบิงแล้วเร็ววัว over there อันเลาะโอ้ยข้านซุ่มฝูงวัวเต็มเลยค่ะ พี่น้องอยู่ไกลๆนู้นฝูงวัวนะคะ เต็มเลยค่ะ
We couldn't tell the difference if you say cow. Because we all thought. I hate to say the word cow.
มีม้านั่งด้วยค่ะ ถ้าเราเหนื่อยเราก็นั่งพักตรงนี้ได้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งข้างหลังม้านั่งนู่นจะเป็นสนามกอล์ฟค่ะ สนามกอล์ฟใหญ่มากค่ะ พี่น้องค่ะลมแรงค่ะลมแรงค่ะลมแรงมากลงไปแบงไหนล่ะขึ้นได้บ่ปัตตานีแม่บอกแล้วว่าจะลงไปบ่ฟังนะคะ ลูกก็ได้ ชันมากทางชันมากขึ้นไม่ได้นะคะ นายลงไปเก็บฟุตบอลค่ะ นายลงไปเก็บฟุตบอลพ่อใหญ่เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะพี่น้องถอนหายใจแล้วค่ะไม่ได้นะคะพ่อใหญ่ลมแรงมากค่ะวันนี้ ลมแรงมากแต่ว่าอากาศดีค่ะ อากาศดีแต่ยังหนาวอยู่นะคะ พี่น้องค่ะ เราก็เดินไป แดดก็ออกไปเดี๋ยวแดดก็บดนะคะ ถ้าแดดหมด ถ้าแดดบดแล้วจะหนาวนิดนึงค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ เดี๋ยวกลับไปเยี่ยมเยียน เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านเหมือนเดิมค่ะ ถึงจะช้าหน่อยแต่ชัวร์นะคะ Thanks for watching, guys. Hope you enjoy my video. See you soon. Bye.
ตำหอมกระเทียมเอาไปหมักไก่ค่ะพี่น้อง อย่าฝงใส่ตาข่อยเด้อหอมก็ได้ หมักไก่หมักปีกไก่ค่ะพี่น้องค่ะหมักปีกไก่ใส่พริกน้ำพี่น้อง เด็กน้อยบ้านนี้มักกินเผ็ดต้องใส่พริกเพื่อรสชาติว่าติเพื่อรสชาติค่ะหมักไว้เดี๋ยวเด็กน้อยกลับมาจากโรงเรียนก็มาทอดให้เขากิน มากินปีกไก่ทอด กับแม่สมศรีและสองพี่น้องค่ะมาค่ะมาดูกันนะคะทอดออกมาแล้วสีจะน่ากินขนาดไหนมาเบิ่งกันเลยค่ะเด้อมาค่ะ ทอดไก่ค่ะทอดปีกไก่ หมักเสร็จแล้วก็มาทอดกันค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยหอมค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งดูมาเบิ่งมาเบิ่งค่ะมาค่ะมากินนำกันค่ะมื้อนี้ ปีกไก่ทอดสู้ลูกสู้พ่อใหญ่กินค่ะกินง่ายๆเด้อค่ะทางนี้เด้อค่ะมาค่ะมา